สวัสดีครับแฟนรายการครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ วันนี้มาเย็นสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ ไปซื้อหนังสือพิมพ์มาสามฉบับ มีไทยรัฐ เดลินิวส์ แล้วก็มติชนครับ ตั้งใจว่าจะรีวิวเมื่อเช้า แต่ก็เวลาไม่ทัน นะครับ ก็เลยขอรีวิวตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ก็มาเริ่มจากไทยรัฐเลยนะครับ ขอบคุณไทยรัฐนะครับ ครับก็ <coughs> ก็เป็นเหตุที่ช็อกโลกนะครับ จบม.ปลายทำช็อกโลกลอบสังหารโดนัลด์ ทรัมป์ สไนเปอร์ส่องใบหู นะครับ บน เวทีปราศัยบาดเจ็บนะครับ โดนสวนจับตายทันควัน โลกช็อกโลก ลอบสังหารโดนัลด์ ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีและผู้ท้าชิง ตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ ขณะเปิด ปราศัยหาเสียงที่ บัตเลอร์ เมืองบัตเลอร์ รัฐเพนซิลเวเนียนะครับ มือปืนเป็น วัยเพิ่งจบม.ปลายนะครับ <coughs> ด้านบนนะครับ ด้านบนชงขอ หนึ่งจุด สองสอง แสนล้านโปะเงินดิจิตอลงบกลางปี หกเจ็ด เข้าสภา วันพุธนี้นะครับ ก้าวไกลชำแหละเศรษฐาเซ็นฟรีวีซ่า เก้าสิบสาม ประเทศ เมื่อวานนายกไปสองจังหวัดเลยนะครับ ไปที่เชียงรายแล้วก็ไปที่ สระแก้วนะครับ เฉลิมพระเกียรตินายเศรษฐา ทวีสิน นายกรัฐมนตรีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการยกระดับ โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราช โรงพยาบาลชุมชนเฉลิมพระเกียรติ โรงพยาบาลชัยพัฒน์หน่วยบริการปฐมภูมิ เจ็ดสิบสอง ที่จังหวัดสระแก้วนะครับ เนื่อง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว นะครับ เนื่องใน เฉลิมพระชนมพรรษาครบหกรอบนะครับ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ นี่ภาพนี้เลยนะครับ โดนัลด์ ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อวานโดนเฉียดนิดเดียวนะครับ แล้วก็ภาพนี้ก็ขึ้นปกนิตยสารไทม์เลย แล้วก็ภาพนี้นะครับ นายกเศรษฐา ไปที่จังหวัดเจียงไฮ้ นายกเศรษฐายกมือถือส่วนตัวนะครับ เซลฟี่กับ พี่น้องเจ้าเขาอำเภอแม่จันจังหวัดเจียงไฮ้ ระหว่างลงพื้นที่บ้านโป่ง ป่าแขมรับฟังเสียงสะท้อนแก้ไขปัญหากลุ่มชาติพันธุ์นะครับ ที่ไม่มีสัญชาติที่ถูกจำกัดสิทธิ์นะครับ ก็เขาบอกว่าเป็นรอบ เจ็ดสิบ ปีที่นายกรัฐมนตรีไปเยี่ยมหมู่บ้านแห่งนี้นะครับ อำเภอแม่จันก็จะอยู่ออกจาก ตัวเมืองไปสัก สามถึงสี่สิบ กิโลนะครับ จะมีแยกไป แม่จันก็จะแยกไปเส้นหนึ่งไปเชียงแสนอีกเส้นหนึ่งก็ขึ้นไป แม่สายนะครับ เป็นจังหวัดท่องเที่ยวที่น่าเที่ยวมาก อันนี้ก็เป็นข่าวดังนะครับในวงการเศรษฐกิจวงการตลาดหุ้น ดี เอส ไอ บริษัทเนี่ย อี เอ เนี่ยบริษัทพลังงานบริสุทธิ์เนี่ยครับทุจริต สามจุดสี่ พันล้านนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นหน้าสองนะครับหน้าสอง เปิดใจแม่ทัพสีน้ำเงินถอดรหัสเผือกร้อน ในนี้ก็สรุปเรื่องว่าวุฒิสภา วุฒิสมาชิกเป็นสายสีน้ำเงิน ของภูมิใจไทยเยอะนะครับก็จะมีอำนาจต่อรอง เพิ่มมากขึ้น <coughs> การ์ตูนเซียครับ การ์ตูนเซียสู้กับแรงค้านที่ไร้อนาคต รัฐบาลวิ่งสู้เพื่ออนาคตก็ ถือคบเพลิงเลยพรรคร่วมรัฐบาล มี แก้ไขปัญหาเศรษฐกิจงบประมาณคนที่ไล่ตามก็มีทั้ง สาวสวยคนนี้ก็น่าจะคุณสิริกัญญาก้าวไกล อันนี้ปันข่าวนี่น่าจะเป็นคุณสุทธิชัย ฝ่ายค้านฝ่ายแค้น งบประมาณหกแปดอ่ะก็ เอามาสะท้อนกันนะครับ เศรษฐกิจไทยอันนี้ก็การ์ตูนจากไทยรัฐนะครับ เศรษฐกิจไทย แล้วก็หน้าท้ายๆของทาง ไทยรัฐนะครับรูปบุญใหญ่ในทักษิณชินวัตรอดีตนายกยิ้มทักทายพี่น้องชาวสุรินทร์ระหว่าง มาร่วมทำบุญใหญ่เป็นประธานโครงการบรรพชา อุปสมบทพระสามร้อยสามสิบสี่รูปนะครับเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล ที่วัดสวนวิจิตรอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ แล้วก็อันนี้เป็นหน้าในของ ในส่วนของไทยรัฐนะครับเคฟฟานเกาะสมุยข้างวัน รีสอร์ทริมชายหาดดีที่สุดในไทยแหมน่าไปพักจังเลย อันนี้ก็เป็นภาพด้านหลังของไทยรัฐนะครับ เขาก็จะ section ของไทยรัฐก็จะ มีเรื่องท่องเที่ยวข้างหลังนะครับ งานมหรสพท่องเที่ยวเศรษฐาขึ้นเชียงรายเปิดงานสระแก้ว นี่เป็นภาพนี้นะครับ สวัสดีนายเศรษฐา ทวีสินยกมือไหว้สวัสดีบรรดา ชนเผ่ากลุ่มชาติพันธุ์ที่ออกมาต้อนรับอย่างอบอุ่นที่บ้านโป่งป่าแขม อำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายแล้วก็ไป ทานน้ำชานะครับถ่ายรูปที่ระลึกแล้วก็ร่วมฟัง ปัญหา ต้อนรับอบอุ่นเลยอันนี้ก็ไปที่สระแก้วนะครับเรียกว่าขึ้นเครื่องบินข้ามจังหวัดกันเลย ประเทศไทยแค่ปากซอยครับประเทศไทยเนี่ยผมบอกนะครับแฟนรายการ เอากรุงเทพเป็นศูนย์กลางนะตัวตั้งนะ เราเป็นประเทศที่เล็กมากอะ่ะ บินก็ขึ้นไปทางเหนือก็หนึ่งชั่วโมงนะ ลงใต้เต็มที่ไปนราธิวาสก็ชั่วโมงให้ชั่วโมงครึ่งเลย นะครับนั่งเครื่องบินแอร์บัสไปลงเนี่ยเครื่องบินพาณิชย์เนี่ย ไป ขึ้นไปทางอีสานเนาะให้เต็มที่นครพนมเนี่ยก็ชั่วโมงนิดๆชั่วโมง สิบยี่สิบ นาที ไปทางอุบลนี่ไม่ถึงชั่วโมงนะครับ ไปบินไปแม่สอดเนี่ยเอาเต็มที่เลยให้เต็มที่เลยชั่วโมงเดียว ถ้าเป็นเครื่องใบพัด อย่าง เอ ที อาร์ เจ็ดสิบสอง เนี่ย ก็ห้าสิบนาทีครับ แป๊บเดียว นะครับคือประเทศเราเล็กมากนะครับ ไม่เหมือนอย่างอเมริกาอเมริกานี่โอ้โห ถ้าบินลองแฟนรายการลองคิดว่าบินจากนิวยอร์ก ไป แอล เอ อย่างเงี้ยหกชั่วโมงนะครับประเทศเขาใหญ่ขนาดนั้นนะ ประเทศเรานี้เล็กๆมากๆเลยนะครับ อันนี้มอบครุภัณฑ์นายเศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรีมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์เพื่อยกระดับศูนย์สุขภาพชุมชนโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสระแก้วอเดลินิวนะครับ ค้นหา แรงจูงใจทรัมป์ ค้นหาแรงแรงจูงใจสังหารทรัมป์นะครับ สอบครอบครัวมือปืนไรเฟิลนะครับ ทักษิณพ้นโทษสิงหาคมนี้ได้ใบบริสุทธิ์นะครับ แล้วก็นายกเศรษฐาเปิดโครงการ เชิญคนโทน้ำศักดิ์สิทธิ์ทั่วประเทศนะครับล่าหนุ่มตี ข้ามประเทศฆ่านักศึกษายัดถุงดำ นี่นะครับรอดตาย หน่วยรักษาความปลอดภัยเข้าช่วยเหลือนายโดนัลด์ ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐวัย เจ็ดสิบแปด ที่ถูกมือปืนวัย ยี่สิบ ใช้ปืนไรเฟิลลอบยิงขณะ ปราศัยหาเสียง ชิงประธานาธิบดีสหรัฐนะครับ เปิดโครงการ เท่าคำบาดใจสูงวัยก็ไม่เป็นไรขอมีพื้นที่พลังพื้นที่พลังก็ เป็นผู้สูงอายุที่มีสุขภาพดีอย่างเงี้ยนะครับ พื้นที่พลังอันนี้หน้าใน ศิษย์พี่กับศิษย์น้อง ศิษย์พี่ศิษย์น้องอ่ะ ปริญญาเอกมหาวิทยาลัยแคลิฟอร์เนีย เอ้ย ไม่จบจริงๆเนี่ยคือสังคมไทยชอบอย่างเงี้ยมันมัน <coughs> มันเป็น รากลึกๆมันก็เป็นเอ่อ เอ่อศักดินาอะไรเงี้ยนะครับ คนชอบเครื่องแบบนะมียศมีตำแหน่ง นะครับ คนธรรมดาไม่ได้มียศมีตำแหน่งก็ต้อง ใช้คำว่าด็อกเตอร์อะไรเข้าไปใส่แทนนะครับ แม้แต่คนเป็นครูบาอาจารย์ก็ต้องมีศาสตราจารย์มีด็อกเตอร์ มีรอสอ โอ้มันเยอะไปหมดอะนะครับ เราเป็นประเทศที่เราให้ค่าเรื่องพวกนี้ จริงๆแล้ว จริงๆแล้ว เราจะแก้ไขยังไงเรื่องพวกนี้นะเราจะสร้างค่านิยมใหม่ยังไง ให้กับประเทศเรานะครับ เนี่ย ก็มีจริงๆมีเยอะนะ จริงๆมีเยอะเลยนะครับ ถ้าเกิดส่องส่องเข้าไปจริงๆเนี่ยอย่าให้ผมพูดเลย กำมารอเยอะมาก <coughs> กำมารอเยอะมากครับ มันยังมีด็อกเตอร์อีกหลายด็อกเตอร์นะ ยังมีด็อกเตอร์ราชภัฏยังมีด็อกเตอร์ มหาลัยเอกชน จ่ายครบจบแน่ ด็อกเตอร์มหาลัยของรัฐอะไรเงี้ยมันแบบ มันเยอะอะแฟนรายการ เราให้ค่าสิ่งเหล่านี้เยอะเกินไปนะครับ นายกทักษิณยังเคยบอกไว้เลย สิ่งเหล่านี้ ไม่ได้ดูในคุณค่าจริงๆนะครับ อันนี้ผมอยากจะได้เหมือนกันเนี่ยบัตรเครดิตอุ่นใจ คุ้มครองชีวิต หกแสน อันนี้รู้สึกพัน พันหกร้อยบาทอะไรเงี้ย แล้วก็สีสันบรรยากาศฟุตบอลยูโร ก็สเปนเป็นแชมป์ไปแล้วนะครับ มติชน ศึกประธานาธิบดี ดุ ถูกลอบสังหารทรัมป์รอดหวุดหวิดนะครับ สวกลุ่มพันใหม่แถลงวันนี้เคาะชื่อชิงประธานวุฒิ แลหนุนโควต้าสตรีนั่งเก้าอี้ เศรษฐาเร่งกฎหมายชาติพันธุ์ทักษิณชี้สิงหาคมนี้ ผลงานรัฐบาลชัดเจนนี่ ผู้สันทัดกรณีบอกว่า กฎหมายที่จะเข้าสภาวันที่สิบเจ็ดนี้เท่ากับว่าเปิดหน้าชกแล้วแล้ววันนี้ให้มีการลงทะเบียน เอ่อเงินดิจิตอลก็เรียกว่าเดินเครื่องเต็มที่แล้วนะครับ เชิญคนโทน้ำศักดิ์สิทธิ์เจ็ดสิบหกจังหวัดเก็บ มหาดไทย รอทำพิธีเสก ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์กรกฎาคมนี้ นี่นายกทักษิณเซลฟี่เอ้ยไม่ใช่นายกเศรษฐาเซลฟี่นะครับ เรียกว่ามติชนให้ความสำคัญกับสองนายอดีตสองนายกเลย ประธานบทหมู่นายทักษิณชินวัตรนายกรัฐมนตรีเป็นประธานอุปถัมภ์โครงการบรรพชาอุปสมบท ถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาเจ็ดสิบสองพรรษา พระสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยมีรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและกลุ่มคนเสื้อแดงเข้าร่วมที่วัดสุวรรณวิจิตร ตำบลกลางแอนอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับก็อนุโมทนากับท่านนายกทักษิณด้วยนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก อันนี้น่าสนใจ เดี๋ยวผมจะเอาไปอ่านต่างหากดีกว่าบทบาทก้าวไกลกับยืม หอกสนองคืนต่อกรณียุบพรรค อันนี้เดี๋ยวเอามาอ่านต่างหากดีกว่านะครับ ตลาดหุ้นไทยเข้าโค้งสามรอฟื้นพิษเศรษฐกิจวิกฤตศรัทธาขวางสู่ หนึ่งพันแปดร้อย จุด แล้วก็หมอชิดคูคตทำเลทองคอนโด เขาว่าเป็นแนวไอ แนวรถไฟฟ้านะครับบิ๊กอสังหาแข่งผุดที่ดิน พุ่งวันละล้านแปด คำคมคำคมของมติชนนะครับ นายกเศรษฐา ทวีสินยืนยันว่ารัฐบาลนี้จะทำภายใต้การนำของผมเราจะวิ่ง สู้เพื่ออนาคตนะครับทั้งหมดคือสามฉบับครับแฟนรายการขอบคุณทุกท่านที่ตาม ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษขอบคุณไทยรัฐขอบคุณมติชนและขอบคุณเดลินิวส์ด้วยครับสวัสดีครับ